สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวปั้นแป้ง Channel นะคะ ก็มี FC ที่น่ารักนะคะขอเมนูนี้มาค่ะซึ่งเป็นเมนูเค้กทุเรียนค่ะที่ใช้ผงทุเรียนเข้มข้นทำนะคะ ไปค่ะเราไปลงมือทำคัพเค้กทุเรียนอร่อยๆรับรายได้เสริมกันเลยค่ะ
วัตถุดิบที่เราใช้วันนี้นะคะมีแป้งเค้ก 90 กรัมค่ะ ผงฟูครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย 80 กรัม นมสด 50 กรัมใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะจะเป็นนมกล่องนมโรงเรียนอะไรก็ได้นะคะที่เป็นรสจืดค่ะ แล้วก็มีเกลือป่นค่ะเศษ1/4ช้อนชา มีผงทุเรียนนะคะวันนี้พี่แขกจะใช้ผงทุเรียนยี่ห้อนี้นะคะ BK ค่ะเพราะว่ามีเพื่อนๆ FC แนะนำมานะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันพืชค่ะ 30 กรัม แล้วก็มีไข่ไก่เบอร์3ค่ะ 5 ฟอง แล้วก็ ปิดท้ายด้วย SP ค่ะ 15 กรัม วันนี้ก็พี่แขกจะใส่ถ้วยนี้นะคะ ก็เป็นถ้วยคัพเค้กนะคะ ขนาด 7 เซนค่ะ เขามีฝาโดมปิดนะคะทุกคน ก็เตรียมเรียงไว้นะคะ มาทุกคนเรามาเริ่มลงมือตีเค้กทุเรียนกันเลยนะคะ เทไข่ไก่ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็ ร่อนแป้งนะคะ แป้งกับผงทุเรียน อันนี้แป้งเค้กค่ะ ร่อนแป้งเค้กนะคะ ผงฟู แล้วก็ผงทุเรียนค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปาด SP นะคะ ใส่ปลายตะกร้อเลย จากนั้นเราก็นำเขาใส่เครื่องตีเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเครื่องตีนะคะ ใช้ความเร็วต่ำค่ะ ตีแค่พอแป้งเขาไม่ฟุ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเกลี่ยกันค่ะ ทุกคนเราเกลี่ยเสร็จเราก็เปิดเลยนะคะ ใช้ความเร็วกลางก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเกลี่ยเขาอีกรอบหนึ่งนะคะ เกลี่ยเขาอีกหนึ่งรอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เปิดความเร็วสูงเลยค่ะ เครื่องนี้พี่แขกจะใช้เป็นเบอร์4นะคะ ความเร็วที่สปีด4ค่ะ เราจะตีที่4นาทีนะคะทุกคน ก็ครบ4นาทีแล้วนะคะ เราบีบ ลดความเร็วนะคะ เหลือความเร็วต่ำค่ะ แล้วก็ใส่นมสดลงไปค่ะ ใส่นมสดเสร็จแล้วก็ตีด้วยความเร็วสูงนะคะ ใส่ความเร็วต่ำนะคะ ค่อยๆเทน้ำมันลงไปค่ะ เทเลย ขั้นตอนนี้ไม่ต้องตีนานนะคะทุกคน นี่เราก็ใช้ความเร็วกลาง เปิดแป๊บเดียวนะคะ เราก็ลดปิดเครื่องค่ะ ปิดเครื่องนะคะ ปิดเครื่องเสร็จเราก็เกลี่ยค่ะ ให้ น้ำมันเนี่ยนะคะ เขาเข้ากับเนื้อเค้กนะคะ แล้วก็เปิดแค่ความเร็วกลางนะคะ นับ1ถึง10นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ปิดเครื่องเลยค่ะ นี่นะคะ ทุกคนเนื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะไหลแบบนี้นะคะ เราก็ ตักใส่พิมพ์เลยค่ะ ทุกคนคะ เมื่อเราหยอดเสร็จแล้วนะ เราจะได้ทั้งหมด 16 ถ้วยนะคะ เราก็นำเข้าเตาอบเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ใส่เตาอบค่ะ ใช้ไฟ 170 องศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมค่ะ อบประมาณ 20-25 นาทีนะคะ ทุกคนคะ พี่แขกลืมบอกไปค่ะ ใส่ถ้วยน้ำเล็กๆเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นการให้ความชุ่มชื้นแก่เนื้อเค้กของเรานะคะ ตอนนี้เค้กทุเรียนของเราก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ ทุกคน อดใจรออีกนิดนึงค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เค้กทุเรียนของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ กลิ่นเขาเนี่ยหอมตลบอบอวนมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้น้องเขาเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมา แต่งหน้า ตอนนี้เค้กทุเรียนของเราก็เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาแต่งหน้ากันเลยค่ะ วันนี้พี่แขกจะแต่งด้วยบัตเตอร์ครีมนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากใช้บัตเตอร์ครีมแต่งหน้าแบบพี่แขกนะคะ เดี๋ยวพี่แขกจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ หรือเพื่อนๆสามารถ ตีวิปปิ้งครีมแต่งหน้าก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบและก็ความสะดวกของแต่ละคนเนาะ เราไปลงมือแต่งเค้กกันเลยค่ะ เราจะใช้กระดาษลอกลายค่ะแบบหาง่ายๆนะคะ ปกติเราทำขนมเราจะมีพวกกระดาษลอกลายอยู่แล้วนะคะ เราใช้กระดาษลอกลายเลยค่ะ ก็ตัดเป็นสามเหลี่ยมนะคะ เป็น เดี๋ยวเอาให้ดูก่อน เนี่ยค่ะ ตัดเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พับค่ะ เอาด้านตรงด้านนี้นะคะ ครึ่งแล้วก็ม้วนเป็นกรวยค่ะทุกคน เราม้วนเป็นกรวยอย่างนี้เสร็จก็จับไว้แบบนี้นะคะ จับไว้แบบนี้ เราก็ตักครีมเนี่ยค่ะ เราก็ ก่อนนะคะ ไม่ค่อยถนัด เราก็ตักบัตเตอร์ครีมใส่ไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ได้อุปกรณ์ในการแต่งหน้าเค้กของเราแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะตัดประมาณนี้นะคะ ปึ๊บ ตัดทิ้งไปเลย ลืมบอกไปนะคะ ก่อนที่เราแต่งหน้า เราเอาฝานะคะ ฝาคัพเค้กเนี่ย ลองมาปิดดูก่อนนะคะ ว่าเราจะต้องแต่งประมาณตรงไหนนะคะ ค่ะ วันนี้พี่แขกจะใส่สี วันนี้ใส่ไปทั้งหมด3สีนะคะ มีเขียวแก่ค่ะ แล้วก็เขียวแอปเปิล แล้วก็สีส้มนะคะ ใส่ในปริมาณที่เราชอบนะคะ ลองค่อยๆผสมดูค่ะว่าชอบสีไหนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ตักบัตเตอร์ครีมใส่ไปเลยค่ะ เราใส่ไปนะคะ แล้วเราก็บี้ดูว่าเราชอบไหมนะคะ ถ้าเราไม่ชอบสีนี้เราก็เติมสามารถเติมได้ค่ะ เนี่ยใส่ไปแล้วก็บี้ๆนะคะ หรือเพื่อนๆสะดวกใส่ถ้วยใส่ชามแล้วก็ผสมได้นะคะ แล้วแต่เรา ค่ะ ตอนนี้ก็ได้สีสำหรับทำเปลือกทุเรียนแล้วนะคะ ก็บี้จนถุงยับเลยนะคะทุกคน <laughs> เราก็ ใช้อุปกรณ์ง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ เป็นกระดาษลอกลายนะคะ ไม่ต้องหาอุปกรณ์อะไรเยอะนะ อันนี้เราก็จะตัก บัตเตอร์ครีมนะคะมา 100 กรัมค่ะทุกคน เพื่อที่จะแต่งหน้าทุเรียนนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนที่เป็นสีเหลืองนะคะ เนื้อของทุเรียนค่ะ สูตรนี้สูตรบัตเตอร์ครีมเนี่ยสามารถทนร้อนได้นะคะ สามารถแต่งเราไปขายตลาดนัดหรือว่าวางได้นะคะ แล้วก็ตักผงทุเรียนค่ะ ใส่ไปหนึ่ง ใส่เติมอีก ให้สีเขาเหลืองสวยเหมือนเนื้อทุเรียนนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้สีผสมอาหารสีเหลืองเนี่ยเพิ่มเติมได้นะคะ พอดีพี่แขกไม่มีสีเหลืองนะคะ ก็ ไม่ได้ใส่นะคะ คนเลยค่ะ เราจะเริ่มจากการแต่งครีมสีขาวก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นอันที่เราผสมผงทุเรียนนะคะ ก็ทำลักษณะเป็นก้อนนะคะ นี่นะคะทุกคนเราจะใช้ช้อนโยเกิร์ตค่ะในการตกแต่งพูทุเรียนของเรานะคะ ให้ดู น่าทานนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มตรงข้างๆนี้นิดนึงนะคะ ให้แบบนูนๆนิด มา เดี๋ยวเราจะใช้ถุงนะคะ เป็นถุงแก้วค่ะ ตัดเป็นเล็กๆนะคะ รูด รูทุเรียนของเรานะคะ ให้ เข้ารูปทรงสวยงาม บีบเป็นเส้นสีขาวนะคะ เนี่ย ครีมบัตเตอร์ครีมสีขาวธรรมดานะคะ บีบรอบๆเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ถุงนะคะ ถุงแก้วตัดเป็นเล็กๆนะคะ ขนาดแบบ ไม่ใหญ่มากเนี่ยค่ะ ใช้รูดน้องภูทุเรียนน้อยๆของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่แขกไม่ได้คำนวณต้นทุนนะคะทุกคน แต่ว่าวันนั้นที่พี่แขกทำเสร็จพี่แขกก็เอาไปขายถ้วยละ 25 บาทนะคะ ก็ได้กำไรแน่นอนค่ะทุกคน สำหรับวันนี้พี่แขกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แขกด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ